การหวนสยามจะจะพาท่านไปที่บ้านดำนะฮะ จังหวัดเชียงราย นี่มากับ อาจารย์ปืนกับอาจารย์อ้นนะครับ อาจารย์ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผม
อ่าสวัสดีครับ
อืมก็เราก็ต้องนำสาระดีๆนะครับ ที่จะต้องไปฝากกับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้
เป็นงานศิลปะครับ
ผมถากูลคงมิ่ง พี่ปืนช่างภาพ และอาจารย์อ้นสิบแต้มก็ได้พามาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆของจังหวัดเชียงรายนะฮะ ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการเดินทางอีกนิดเดียวนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วอ้าวถึงแล้วครับตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถนะฮะ
บ้านอาจารย์ถวัลย์
บ้านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีโอ้ครับอ้าวเราก็มาถึงที่ครับตอนนี้เตรียมตัว ลงไป ด้านหน้าเพื่อจะพาท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เราเข้ามาเราก็อาจจะเจอศิลปะหลายๆอย่างนะครับในวิหารใช่ไหมครับเนี่ยก็จะมีความสวยงามต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ ข้างบนนี่เป็นอะไรพี่พี่บอก
อ๋อ ด้านล่างก่อนเลยนะคะ จะเป็นหินหินอ่อนค่ะแกะสลักจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เขาแกะให้หลังจากที่อาจารย์เสียค่ะ
ครับ อืม
อาจารย์เสียตอนอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ ปีนี้จะเข้าปีที่เจ็ดค่ะ
อืม
เสียวันที่สามกันยาห้าแปด ฌาปนกิจศพวันที่สิบกันยาห้าแปดค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็วันเกิดอาจารย์วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาค่ะ ทุกๆปีค่ะที่นี่จะมีจัดงานรำลึกถึงอาจารย์ค่ะ
อืม
รวมถึงปีนี้ด้วย
ทุกวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาค่ะ
ยี่สิบเจ็ดกันยายี่สิบเจ็ดกันยา
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะคะ
อืม หนูถ่ายส่งไปเลยนะจ๊ะได้เลยครับ
ค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นนกหัสดีลิงค่ะอ่า
อ๋อ
ข้างหลัง อ่า ภาพแกะสลักค่ะ
เดินไปเลยบอกด้วย เดินไปด้วยเป็นไงแนะนำด้วยจ้ะโอเคอ่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้นักศึกษาของโค้ชได้ ได้มาแนะนำ
นกหัสดีลิงค่ะ ตามความเชื่อแล้วจะเป็นนกที่นำพาดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ค่ะ
อืม
พอด้านหลังนกหัสดีลิงนะคะ จะมีสายสิญจน์อยู่หนึ่งเส้น จะเรามองไล่ขึ้นไปจนถึงปล่องด้านบนค่ะ ปล่องที่เป็นประตูตรงนั้น
อืม
ใช่ ตรงนั้นจะเป็นอัฐิของอาจารย์ค่ะ
อ๋อตรงนั้นเป็นอาทิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อื โอ้โหต้องขอบคุณมากเลยน้อง ลูกหลานนะครับวันนี้ลูกหลานของเราได้มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคณะอะไรนะลูก
ท่องเที่ยวค่ะ
คณะการท่องเที่ยวนี่แหละครับนี่แหละกำลังกำลังสำคัญของชาติต่อไปนะครับขอบคุณมากนะลูกนะจ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับอ่าวันนี้เรามาเจอน้องๆทั้งสองคนอ่าที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ครับผมอ่าได้ได้เลยได้เลยได้เลย
ดูกันสดๆเลย
ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะเนี่ยไหนๆก็มาเจอแล้วอาจารย์
ครับ
หนูจะถามอะไรถามอาจารย์ได้เลยนะคะ
ขอทราบวันเดือนปีเกิด
เก้าค่ะกุมภาสี่สาม
สี่สามปีมะโรงครับ
ค่ะ
วันอะไรครับ
วันเสาร์ค่ะ
สิบเก้า
วันเสาร์
ค่ะ
สิบเก้าเลยนะคะ
สิบเก้ากุมภา
สิบเก้ากุมภา
ค่ะ
พศ
สี่สามค่ะปีมะโรงใช่ค่ะ
พศเกิดสี่สามเนาะ
มาคำนวณอยู่วันเสาร์เกิด เกิดดาวเสาร์อยู่ภพมรณะอาภัพหน่อยนะครับในวัยเด็ก แต่มีดาวตกฟากไปที่ราหูปู่ย่าตายายเลี้ยงมาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปู่ย่าตายายเลี้ยงมาหรือว่ามีความผูกพันกับคนแก่คนเฒ่านะครับ สี่เจ็ดสามมีดาวธรรมชาติตกฟากดาวอังคารดาวอังคารอยู่ ภพมหาภูนะครับบุคคลคนนี้ก็ โตขึ้นไปก็จะมีชื่อเสียงมหาชนรู้จักเยอะนะครับ แต่เป็นคนที่ ใจเด็ดครับยอมหักไม่ยอมงอนะครับเพราะว่าดาวอังคารเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะครับใจก็เหมือนผู้ชาย น้องๆทอมนะครับ
น้องน้องทอม
น้องๆทอมก็คือเอาอะไรก็ต้องเอาเลยไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ค่ะ
เป็นคนที่เด็ดขาด วันที่สิบเก้า วันเสาร์อาจจะเป็นดาวทุกโทษ เราต้องเหนื่อยหน่อยนะครับก็จะได้สิ่งที่เราสำเร็จในอนาคตนะครับแต่เรามีพลังราหูคอยให้คุณเรานะครับ ดาวที่เราตกฟากณตอนนี้อายุยี่สิบสองเต็มใช่ไหมครับย่างยี่สิบสาม
ใช่
ย่างยี่สิบสามณตอนนี้อาจจะอุปสรรคเยอะหน่อยนะครับในปีนี้นะครับเพราะว่าโดยดาวครอบครัวหรือคำพูด บางทีพูดจาอะไรไปนะปีนี้ก็ยังไม่ สมเหตุสมผลหรือว่าถูกใจคนรอบข้างนะครับต้องระวังคำพูดหน่อยนะครับณตอนนี้อายุย่างยี่สิบสามโดยดาวประธานนี่อยู่
ค่ะ
สี่จุดสามหกสองห้ามีการเปลี่ยนแปลงณตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ เรามี ความคิดที่จะ ทำอะไร เป็นของตัวเองไหมครับหรือว่าธุรกิจตัวเองมีไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะดาวความคิดเราจะ ถึงอายุย่างยี่สิบเก้าคือดาวประธานนะตอนนี้คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสอยู่ภพจุติก็คือการคิดการวิเคราะห์การพลิกแพลงเราจะอยู่ตลอดเวลานะครับณตอนนี้นะครับอายุย่างยี่สิบสาม
ค่ะ
แล้วก็จะใช้คำพูดเยอะ แต่เวลาเราเจ็บป่วยก็จะทวีคูณ ได้โชคลาภก็ทวีคูณณปีนี้นะครับย่างยี่สิบสอง แต่ปีหน้านะครับ ปีหน้า ย่างยี่สิบสี่มีคันลองที่ดีนะครับ ไปในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าดาวธรรมชาติจะไปตกฟากดาวศุกร์นะครับ อยู่ในภูมิภพมหาทรัพย์นะครับ สิ่งสวยงามแฟชั่น หรือว่าการ entertain ของเราจะเป็นเงินหมดเลยนะครับ ถ้าเราจะทำนะครับ ในปีหน้านะครับ ทำได้เลยนะครับ เพราะว่าดาวเกิดก็จะตกคำพูดด้วย พูดจาเจรจาพลิกแพลงก็เป็นเงินหมดเลยครับ ตอนอายุย่างยี่สิบสี่นะครับ หลังวันเกิดปีหน้านะครับ
ค่ะ
ก็ดาว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า การงานเด่นมาก เอ่อ อยากจะถามอะไรเป็นแนวทางไหมครับ
ก็ตอนนี้ว่าจะกลับไปทำร้านนะคะ เป็นร้านกาแฟแล้วมีโฮมสเตย์ด้วย
ครับ
ก็ตอนแรกก็ทำไว้อยู่แล้ว แต่พอโควิดมาที่บ้านก็หยุดค่ะ ก็เลยว่าเรียนจบตรงนี้ พอจบจะจบปีหน้าค่ะ ช่วงต้นปี ช่วงช่วงวันเกิดพอดีเลย
อ๋อ
ถ้าจบแล้วก็ว่าจะกลับไปทำที่บ้านค่ะ ก็จะกลับไปทำร้านกาแฟทำโฮมสเตย์อย่างเงี้ยค่ะ
เรียนจบพอดีป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนอายุเข้าย่างยี่สิบสี่เราจะได้จับเงินเป็นก้อนครับ การเงินจะเข้ามาดีแล้วใช้คำพูดให้มันเป็นประโยชน์ โดยดาวเกิดเราจะตกฟากดาวคำพูดเลยครับ การบริหารต้องใช้คำพูดนะครับ
ค่ะ
แต่ดวงเราสามารถควบคุมคนบริวารได้แน่นอนนะครับ ดวงที่ตกฟากมีฝ่ายปานหรือว่าในเรือนร่างไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับ จุดตำหนิใช่ไหมครับ เป็นฝ่ายหรือเป็นปานขออนุญาตนะครับเพราะว่า
เป็น ค่ะ เป็นปานค่ะ
เป็นปานปาน
ปานเล็กๆดำค่ะ
แดงหรือดำครับ ดำใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นตามตำรานะครับ บุคคลคนนี้ก็จะเป็นคนที่เก่ง เอาตัวรอดได้ เปียวครับ พูดง่ายๆพูดง่ายๆเปียวครับ
น่า
สามารถทันคน รู้ทันคนเล่ห์เหลี่ยมมาทางไหนก็ลบได้หมดนะครับ เพราะว่าดาวที่ตกฟากเป็นดาวแข็งมาก แล้วยิ่งดาวเกิดก็เป็นธาตุไฟอยู่แล้ว อารมณ์นี่ก็เหมือนไฟไหม้กองฟางนะครับ แต่ก็วอดไว้หายไว้ใจเย็นลงครับผม
ค่ะ
เอ่อ ยี่สิบสี่ ในปีหน้านะครับ อย่างที่กล่าวไว้ประสบความสำเร็จแน่นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ เออ ถามเรื่องอะไรไหมครับ เออ เรื่องในใจครับ
ทักมาก็ได้ค่ะ <laughs>
น่าพักก่อนพักก่อนนะน้อง
<laughs> ทักมาก็
น้องน้องก็เป็นนักศึกษา
ทักมาก็ได้ <laughs> แต่ก็ถ้าณตอนนี้ถ้าถาม ถ้าเป็นเรื่องความรัก อ่า ขออนุญาต มีแฟนอยู่ไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับ เพราะย่างยี่สิบสามมันก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่อ่ะดวง
ค่ะ
ดวงเราไม่สู้ดีเท่าไหร่ถ้าถามถึง ก็ต้องมีเรื่อง หนักอกหนักใจมั่งอ่ะเพราะว่า ราหูก็อยู่มรณะ ดาวคำพูดก็อยู่โลกาวินาศอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะเป็นช่วงอารมณ์อ่ะต้องควบคุมอารมณ์ดีๆนะครับ ปีนี้เพราะว่าดาวเกิดเราตกฟาก ดาวอังคารด้วยเราตัดสินใจบางทีเราไม่ง้อบางที เราเด็ดขาดเกินบางทีก็อาจจะมาเสียใจที่หลังถ้าเราไม่เสียใจก็ปล่อยมันไปครับ
ค่ะ
ครับผมแต่ตอนอายุย่างยี่สิบหกเนี่ย ความรักอิ่มเอิบแน่นอน ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ เราจะมาตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้วแหละ จะมีคนเข้ามา อีกนะครับ ถ้าถูกใจก็ดูแลกันไปนะครับแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ตัดทิ้ง
ค่ะ
แต่คนเรามันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีครับเหรียญยังมีสองด้านนะครับ ก็ มีหนักใจเรื่องแฟนไหมครับหรือว่าก็
ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างใช่ไหมครับ
มีบ้าง
ปีมะโรงซะด้วย แต่ถ้าปีมะโรงคบกับคน รู้ไหมครับปีชงกับตัวเราเองคือปีอะไรนะครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหม มะโรงก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับ ปีจอครับปีหมา ตรงๆปีหมา ปีหมาไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะครับแต่ดันเป็นปีชงกับปีเกิดเรานะครับ
ค่ะ
ครับส่วนเราเกิดดาวเสาร์เนี่ย ถ้าคนวันศุกร์อ่ะคบกับเรานะครับอาจจะเป็นคู่อริกันก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่ถามว่า คบกันได้ไหมมันต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับ แต่ถ้าเป็นดาวพุธ ดาวพุธดาวจันทร์ไม่มีปัญหาครับ ในดาวเสาร์นะครับดาวเกิดนะครับ สมพล เจ็ด ถ้าคบคนวันพุธก็จะเป็นคู่สมพล ก็ช่วยเหลือกันได้ดีนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับไม่ใช่ว่าแฟนเกิดวันศุกร์แล้วไปบอกเลิกไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ฟังไว้เป็นแนวทางครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็จะ ประมาณนี้นะครับ
อืม คนหนึ่ง
โอเคนะครับ
หรือคนเดียวพอ
พอพอพอติดตามได้นะครับอาจารย์อ้นสิบแต้มใน TikTok
ค่ะ
ถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าธุรกิจจะเริ่มต้นดีไหมครับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยสอบถามได้
หนูกะ
เรา
หนูก็กะว่ารอเรียนจบแหละค่ะเพราะว่าถ้าทำในช่วงปีนี้ไม่มีเวลาไปดูค่ะ
ครับ
ก็ต้องปล่อยให้ที่บ้านดูอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูอะอยากทำเองมากกว่า
ครับ
ก็คือเป็นคนที่แบบ
ใช่เพราะนะ
ทำเองเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าคนอื่นเขามาทำอ่ะมันไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเราเราเป็นดาวเสาร์เราเป็นดาวก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
ก่อร่างสร้างสรรค์อยู่แล้วเป็นดาวพวก ก่อร่างสร้างสรรค์เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว ครับผม แล้วพลังราหูที่เราตกฟากเนี่ย มันทำได้แน่นอนผม ชี้ชัดให้ได้แน่นอนประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นะครับ
แล้วถ้า อย่างว่าจะมีเกณฑ์ได้ไปอยู่ต่างประเทศไหมคะ
เดี๋ยวนะครับสี่จุดสองสองห้าตอนอายุย่างยี่สิบห้าไปได้เลยครับ ถ้าคิดจะไปนะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่มีการเปลี่ยนแปลงเดินทางไกลได้เลย
ค่ะ
ครับก็บอกว่าตอนอายุย่างยี่สิบหกนี่สมบูรณ์แบบเลยเรื่องความรักเรื่องการเดินทางเรื่องความคิด คือ สมดังปรารถนา ขอพรไว้ด้วยนะ
สาธุค่ะ
ขอพรไว้ด้วย ขอพรนี่คือพลังราหูนะ เราขอพรได้เลยนะเพราะเรามีดาวตกฟากที่ไปที่พลังราหูให้อิทธิพลกับชีวิตเรา
ค่ะ
ถ้าไม่มีความเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ก็ลองได้
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ว่าต้องไปเชื่อนะแต่ลองไหว้ ราหูธูปดำแปดดอกเนี่ยกลางแจ้งเงี้ยวันพุธกลางคืน สิ่งที่เราอยากขอพรเราก็ขอ นั่นแหละสิ่งที่เราขอแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่เราจะรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ครับ ที่ดูมาเป็นยังไงบ้างครับขอคอมเมนต์หน่อย ก็
ตรงค่ะ <laughs> ตรงเลย
<laughs> ตรงเลยใช่ไหมครับคือ
ตรงนี้
ใช่
ไม่รู้จักกันมาก่อน
ใช่ค่ะ
คือมาดูกันสดๆเลยนะครับ
อืม
นี่ได้คำตอบจาก แฟนเอ่อท่านผู้ชมแล้วครับ
อืม
ว่าเป็นคนคอมเมนต์ให้เลยนะครับ
ก็ ขอขอให้ท่านได้โปรดวิ
ครับ
วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ก็ลองดูนะครับว่าเป็นเป็นยังไงแบบไหนนะครับอาจารย์อ้นมีอะไรจะถามต่อไหมครับน้อง
ครับ ก็
โอเคค่ะ
ครับอีกคนนึงดูหรือเปล่าครับ